ฝั่งนี้แล้วกัน
ยินดีด้วยนะวาเธอได้มาม่าจ้ะ
ขอบใจจ้ะ
ต่อไปเชิญคุณหยกค่ะ
ค่ะ
คุณหยกหันหลังเลยค่ะ
ตอนนี้สิ
อันนี้ก็แล้วกัน
ออกไปออกไป ฉันจะอยู่ฝั่งนี้
ทำไมล่ะเนื้อทอง อีกฝั่งก็ยังว่างนี่ จะมาแย่งกันทำไม
เธอนะฉันบอกว่าฉันจะอยู่ฝั่งนี้ไง เธอไปอยู่ฝั่งนี้แทน
เออก็ได้
คุณหยกหันมาเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะ ฉันต้องเลือกกล่องที่ยายเนื้อทองอยู่สิ แล้วยายเนื้อทองมันบอกว่าอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ย
คุณหยกเลือกได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ฉันอยู่ฝั่งขวานะ ฉันอยู่ฝั่งซ้ายนะ
ยายเนื้อทองบอกว่าอยู่ฝั่งไหนเนี่ย เอาวะ ฝั่งนี้แล้วกัน
อ่ะ
แตงโมเหรอ
อืม ใช่ แตงโมไง โยก
ฉันขอโทษ ก็ฉันจำไม่ได้นี่
แกเนี่ย จริงๆเลย
ต่อไปเชิญคุณเนื้อทองค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ ยายเนื้อทองบอกว่าให้อยู่ฝั่งซ้าย แต่ซ้ายไหนอะ ซ้ายฉัน หรือซ้ายมัน อุ้ย งั้นเอาซ้ายฉันก็แล้วกัน
คุณเนื้อทองหันมาได้เลยค่ะ
ขวา ซ้าย ครั้งนี้ฉันไม่พลาดแน่
อืม เอ้า รับไปสิ
ฉันบอกให้แกอยู่ฝั่งซ้ายไงหยก
ฉันรู้แล้ว แต่แกไม่ได้บอกนี้ว่าอยู่ซ้ายไหน เนี่ยซ้ายฉัน นั่นอะซ้ายแก
โอ้ย ยายหยกเอ้ย
เอาล่ะทุกคน วันนี้เกมกล่องสุ่มโบนัสของโรงงานเราได้จบแล้ว แต่น่าเสียดายไม่มีใครได้รางวัลใหญ่ไปเลย ไว้วันรุ่นคราวหน้านะ
ค่ะคุณลูกหมู
ค่ะคุณลูกหมู
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณปฏิพัฒน์ของที่แจกให้พนักงานทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวของฉันไม่กินงบโรงงานแน่นอนค่ะ ค่ะคุณปฏิพัฒน์ฉันแน่ใจค่ะ
ทำไมตอนเล่นเกมแกไม่ทำตามที่ฉันบอกไว้เนี่ยโยก
ก็ฉันจำไม่ได้จริงๆนี่ ฉันขอโทษ
แต่คิดในแง่ดีนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่โรงงานเราแจกแบบนี้
อืม ก็จริง
ฉันว่านะ เป็นเพราะคุณลูกหมูที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นี่แหละ
ฉันก็คิดงั้นแหละ
ฉันรู้ค่ะ ว่าปัญหา คือชาวบ้านไม่ซื้อสินค้าของโรงงานเรา เพราะเคยโดนเจ้าของโรงงานคนเก่าโกงราคาสินค้า ถึงโรงงานเราจะขาดทุนมากแค่ไหน แต่พนักงานเราก็ตั้งใจทำงานเหมือนเดิม ไม่ว่าจะยังไง ฉันก็ต้องให้รางวัลพวกเขาค่ะ คุณปฏิพัฒน์เข้าใจฉันด้วยนะคะ
นี่โรงงานเรากำลังขาดทุน แต่คุณลูกหมูยังใช้เงินส่วนตัวมาซื้อของแจกพวกเราอีกเหรอเนี่ย
นั่นสิ ฉันก็นึกว่าเป็นงบของสำนักงานใหญ่ให้มาซะอีก
ขอบคุณมากค่ะ
ฉันว่านะ พวกเราต้องทำอะไรตอบแทนคุณลูกหมูเขาบ้างแล้วล่ะ
ยังไงอะวะ
สำนักงานใหญ่เหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับคุณลูกหมู สะดวกคุยไหมครับ
สะดวกค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมจะแจ้งว่าโรงงานสาขาของคุณลูกหมูมียอดสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณลูกหมู ยอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะมาก จนโรงงานผลิตไม่ทันเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะคะ เมื่อ2-3 วันก่อนยอดยังขาดทุนอยู่เลย
ผมทราบมาว่ามีคนจากโรงงานคุณลูกหมูไปช่วยเสนอขายตามบ้านนะครับ ให้ชาวบ้านเขามาซื้อของจากที่นี่ เพราะราคาถูกและก็เป็นของที่มีคุณภาพดี จนตอนนี้ก็มีคนบอกต่อกันทำให้โรงงานยอดขายพุ่งขึ้นมานะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่โทรมาแจ้ง
ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสนอขายตามบ้าน ใครเขาเป็นคนทำนะ
พวกเราเองค่ะคุณลูกหมู
พวกเธอ
พวกเราเห็นว่าตอนนี้โรงงานกำลังเดือดร้อน ก็เลยอยากจะช่วยนะคะ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านคงยังไม่รู้ว่าตอนนี้สินค้าโรงงานเราไม่ได้แพง และไม่มีการโกงราคาสินค้าแล้ว พวกเราก็เลยไปบอกนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกหมู คุณลูกหมูก็ช่วยเหลือพวกเรามามากแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะตอบแทนคุณลูกหมูและโรงงานบ้างแล้วค่ะ
การที่เราได้ช่วยโรงงานก็เหมือนกับการที่เราได้ช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเรายังไม่อยากตกงานนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณพวกเธอจริงๆนะ
ค่ะ นี่แหละนะ ใครที่ทำดีกับเราให้จำแล้วตอบแทนความดีของเขา การตอบแทนบุญคุณไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดี แต่ขอให้ลงมือทำในจังหวะที่ถูกต้องและเหมาะสม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที